We're just by way of tears and nothing afraid of my going to wake up your brain, first in the sky. It's a brand of sensation.
โอเคนะครับสวัสดีทุกทุยสวัสดีทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้ก็กลับมากับมาซิยาทากุมิ Channel นะครับวันนี้เราเออผมมารีวิวเกมไอ้นะ Gni Lley นะครับเอ่อเป็นเกมที่คุณเอ่อเกมนี้มีหาเคยรีวิวไว้แล้วนะครับเกมนี้วิธีเล่นก็คือเอ่อการตะโกนแหกปากนะครับอืมแล้ววิธีการเข้าเกมก็สาม สอง หนึ่งกรุณาปิดเสียงนะครับอืม Go away yell acting อ่า อ่า เล่นไงวะเนี่ย คุมอ๋อ เดินเดินมาเพื่อโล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 มาใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย เออ ไปไปไปเอ้ย ติดทางเดินไหนวะ อ้าวโลไปไปไปไม่ได้ครับ เปลี่ยนทางเหอะนะฮะ เจ็บคออะไรเหี้ยข้างบนครับ อือหืออะไรอะเอ้ย อย่าพูด อันนี้ต้อง อันนี้ต้องไม่พูดนะครับ อ่า เอ้ย ผิด ผิดทาง นี่ทางนี้ แล้วก็ไปต่อ อืมใช้ได้อยู่อะเปิดออกอ่ะเปิด เปิด เปิด ไอ้เหี้ย ไอ้สัสเอ้ย ไม่ล่วง เปิดออกเข้าประตูเอ้ย อะไรอะนี่มันอะไรกันเนอะไม่มีอะไรเลยครับ เฮ้ย กระต่ายมาอืมกระต่ายกระต่ายอ่าอ่าผ่านได้เฉยเลยไม่ต้องตะโกนแล้วเนี่ยอ่าอะไรวะไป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 นี่อันนี้อันนี้สงสัยจะไม่ให้พูดครับแทนผ่านไปเลยกระต่ายมากระต่ายไปแล้วครับ <laughs> เฮ้ยนี่อะไรมีรูเฮ้ยอันนี้พอจำได้อยู่เฮ้ยปลดออกออดโอ้ยบ่นมากพูดมากก็ไม่ได้เสียงแม่งตะโกนไปลั่นแฟดเลยปลดออกไม่เปิดไอ้เหี้ยโอ้ยทำไงดีวะ ไอ้เหี้ยเอ้ย เฮ้ยอ้าว มันละ นี่อะไรอะมีไฟด้วย เฮ้ย อะไรอะกระต่ายอะอุ้ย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 เฮ้ย อันนี้มันต้องตะเบงเสียงสือหอบกอบ เฮ้ยเดี๋ยว โล ไดโนเสาร์ปาร์ตี้ ไอ้เหี้ย เดี๋ยว เรื่องเกมนี้แม่งเหนื่อยจริงๆไอ้เชี่ยจิบนะ เดี๋ยว โอเคครับ แล้วเจอแล้วเจอกันใหม่ในเกมหน้าครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับวันนี้ ไม่มี หมดเสียงแล้วครับตอนนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอเคครับสวัสดีครับ
世界は今日も限りやわれはびこるこりチュチュリアルの世界は明日も僕抜きで昨日して回。